สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับจริงๆผมอัดแล้วคลิปหนึ่งแต่ผมพอดีว่าเพิ่งไปเติมข้อมูลข่าวสารมาก็เลยต้องแก้ไขใหม่เพื่อให้ทุกท่านที่ติดตามส่องไกลสตอรี่นั้นได้รับข้อมูลที่ ถูกต้องที่สุดหรือว่าใกล้เคียงกับความถูกต้องที่สุดนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกม ยูโรป้าลีกนะครับซึ่งเป็นเกมที่ผมว่า เอาจากทุกคู่ในวันนี้ครับฟุตบอลยูเอฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกฟุตบอลยูเอฟ่ายูโรป้าลีกเนี่ยผมว่าคู่นี้เนี่ย น่าดูที่สุดนะครับเพราะว่า เป็นคู่ที่หลายคนนั้นรู้จักเป็นอย่างดีพบกันในเวลาที่ถูกต้องครับสถานที่ก็ใช่คือมัน มันน่าดูมากๆคือเอาตามตรงคือเกมกลางสัปดาห์ในสัปดาห์นี้อังคารว่าจ้าไปนะครับบาซ่าขออภัยบาเยิร์นกับปารีสเมื่อวานนี้ก็จ้าเหมือนกันอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งจบที่อาร์เซนอลแม่ง ไม่สู้เลยแล้วก็แพ้ไปคือถามว่าสู้มันก็สู้แหละเล่นดีนะครับแต่ก็ไม่เพียงพอจะเป็นผู้ชนะเพราะว่า ความเดือดความโหดความเขี้ยวของ ของอาร์เซนอลเนี่ย ยังไม่ถึงกับการเป็นจ่าฝูงที่แข็งแกร่งไร้เทียมทานได้ในมุมผมนะก็เลยเจอซิตี้สอนบอลไปซึ่งแฟนๆก็เลยโมโหเควินเดอบรอยแม่งกวนตีนก็เลยเขวี้ยงขวดเขวี้ยงอะไรมั่งก็อย่างที่เห็นไปนะครับแต่ก็ถือว่าตอนนี้อาร์เซนอลถามว่าเสียเปรียบไหมก็ยังนะเพราะว่าพวกเขายังมีแต้มที่ ที่ ได้เปรียบอยู่เพราะว่าโอเคแต้มเสมอกันจริงซิตี้ขึ้นจ่าฝูงจริงแต่อาร์เซนอลมีเกมในมืออีกหนึ่งเกมนะครับก็เป็นเกมใหญ่ด้วยเนาะอย่าอาจจะเจอทีมไม่ได้แข็งมากแล้วก็ก็ใช้ได้อยู่นะครับอ่ะโอเคแล้วก็วันนี้ที่บอกว่า เป็นอีกหนึ่งวันที่มีโปรแกรมที่น่าดูก็คือ บาร์เซโลนานะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับเป็นเกมที่น่าดูมากเลยเพราะว่าหนึ่งคือบาร์ซ่าก็ตกมาจากยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอันดับสามเนาะนะครับในกลุ่มเนี่ยเขาลอยลำไปสองทีมเขาก็ตกมาทีมหนึ่งเช่นเดียวกับแมนยูครับที่ก็เป็นจ่าฝูงอยู่ดีๆไม่อยากเป็นอยากเป็นรองแชมป์กลุ่มเรียบร้อยครับต้องมาเตะกับทีมอันดับสามและนั้นจับพลัดจับผลูมาเจอเกมใหญ่พอดีเป็นการใช้กฎนี้ครั้งแรกแล้วดันเจองานหนักเลยนั่นคือการเจอกับบาร์ซ่าไปเลยนะครับสำหรับแมนยูความฝันจะป้องกันแชมป์ยูโรป้าลีกในรอบ สี่ห้า ปีตั้งแต่มูรินโญ่ทำไว้เนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับกับเกมนี้เอาเรื่องความพร้อมก่อนนะครับที่ผมส่งไปคลิปก้อนแรกผมมีการสื่อสารผิดพลาดที่กองกลางนะครับคือมาเซลซาบิเซอร์คือถ้าเอาตามเนื้อผ้าเนี่ย ซาบิเซอร์เนี่ย เขา เล่นในลีกยุโรปมาก่อนนะครับแต่ถามว่าการย้ายทีมมามันผิดแปลกอะไรไหมมันไม่ผิดแปลกอะไรมันสามารถเล่นได้คล้ายๆกับเอนโซ เฟอร์นันเดสที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าก็เล่นกับเชลซีได้นะครับแต่แค่ว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงโควต้าในทีมที่ส่งชื่อไปซึ่งซาบิเซอร์ก็มีชื่อนะครับแต่เขาดันสะสมใบเหลืองมาครบพอดีก็เลยลงไม่ได้ส่วนอีกคนหนึ่งครับที่เล่นไม่ได้เหมือนกันคือลิซานโดมาร์ติเนสก็มีปัญหาเรื่องโทษแบนเหมือนกันคือมันได้เจ็บนะแต่ติดโทษแบนลงไม่ได้ก็แมนยูเกมนี้ก็เลยต้องดูเรื่องของเกมรับหน่อยว่าจะเป็นใคร เพราะมีมีให้เลือกแค่สองคนก็คือแม็กควายกับกับลินเดเลิฟ ที่จะมายืนคู่กับราฟาเอลวารานผมก็เชื่อว่า อ่ะ เชื่อกับผมกินแล้วกันมั่นใจเลยว่าสุดท้ายแค่เทนฮากแม่งก็เลือกแม็กควายไอ้คุยนะครับส่วนอื่นๆก็คงจะเดิมๆแหละต้องดูว่าใจคอของเทนฮากจะเดือดพอจะเลือก ไอ้กานาโชลงสนามไหมอเลฮันโดกานาโชนะครับที่เป็นเด็ก ที่บรรดาทีมในสเปนหลายทีมอยากได้นะครับแต่กานาโชจะลงมาวาดลวดลายโชว์แฟนคลับสเปนไหมอยู่ที่ใจหมาของเทนฮากนะจะเลือกไหมนะครับส่วนอื่นก็ ซานโชกลับมาแล้วครับ แล้วก็ยังมี มีแรชฟอร์ดที่ฝากความหวังพอได้อยู่ก็น่าจะเป็นตัวหลักแหละบรูโน่อะไรอย่างนี้ส่วนคู่กลางครับถ้าเกิดซาบิเซอร์เล่นไม่ได้ก็จะมีคาเซมิโร่กลับมาพอดีพอดีเลยจากการติดโทษแบน คืออารมณ์แบบว่าเขาเนี่ยติดโทษแบนในลีกสามเกมพักกันยาวๆแล้วมาฟิตเอาเกมนี่แหละมาสู้กับบาร์ซ่านะครับซึ่งก็เคยเจอมาหลายทีแล้วในเวอร์ชั่นของการเล่นกับทีมเรอัลมาดริดเนาะนะครับส่วนบาร์ซ่านะครับก็คงจะเดาผู้เล่นได้ง่ายมากเลยทั้งเกมรับคริสเตนเซนนะครับกองกลางกาบี้เปรดี้นะครับส่วนแนวรุกก็คงจะ ตามที่คาดเดากันได้มีแค่แหละนะครับไม่รู้ว่าจะส่งใครมั่งแต่ผมเดาว่าคงไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผมว่าเกมเนี้ยแฮนดิแคปมันแปลกๆครับมันไหลไปทางฝั่งทีมบาร์เซโลนาเยอะเป็นพิเศษเลย เยอะแบบเฮ้ยจริงเหรอวะ เอาเป็นว่าบาร์ซ่านอกจากจะต้องกินข้าวมันข้าวมันไก่ให้หมดแล้วต้องต่อตือฮวนอีกชามหนึ่งถึงจะอิ่มนะครับก็เลยมีความเสี่ยงว่าเฮ้ยถ้าเกิดกินตือฮวนไม่หมดล่ะทำไงล่ะทีนี้ต้องอ้วกทิ้งหรอนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าบาร์ซ่าทำได้นะผมไม่เชียร์แมนยูเกมนี้นะครับผมว่าแมนยูจะตกรอบเหลือแค่สามถ้วยให้ได้ลุ้นนะครับแล้วก็ไปโฟกัสในลีกคัพกับ นิวคาสเซิลช่วงปลายเดือนดีกว่าผมเชียร์บาร์ซ่าแล้วกันครับอ่ะประมาณนี้คลิปนี้สมบูรณ์แล้วครับก็ยังไงก็ท่านใดที่แวะเวียนมาครั้งแรกฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่มาบ่อยๆติดตามประจำก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเราด้วยส่องไกลสตอรี่เหมือนกันเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับโอกาสหน้ามาว่ากันใหม่หวังว่าจะไม่ได้อัดคลิปบนรถแบบนี้นะครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ จริงๆก็อัดมาตลอดแหละแต่แค่ว่าวันนี้มันฉุกละหุกก็เลยต้องอัดช้าหน่อยมืดตื้อๆเลย